สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูบ้านพร้อมสวนนี่หลังนี้เลยครับ เป็นทรงโมเดิร์นแบบนี้นะครับ นี่นี่นี่สวยๆอย่างนี้เลย เป็นโฉนดครุฑแดงในเนื้อที่สามไร่สองงานห้าสิบสี่ตารางวานะครับเขาขายยกแปลงเลยนะแปลงนี้นะสี่ล้านหนึ่งแสนบาทนะครับ นี่เดี๋ยวจะให้ดูรอบๆข้างนะครับ เป็นถนนเลียบคลองชลประทานนะครับ เนี่ยไปกาญจนบุรีนะครับมาจากนครปฐมนะครับ จะรู้จัก วัดอ้อน้อยครับ ห่างจากแปลงที่ดินเนี่ยประมาณเก้ากิโลนะครับอำเภอกำแพงแสนก็ประมาณเก้ากิโลนะครับ เส้นนี้ก็ไป สายใต้ได้แปดสิบห้ากิโลนะครับ ส่วนรอบๆข้างเนี่ยเพื่อนบ้านทั้งนั้นเลยนะ เพราะมีดงกงดงกล้วยอะไรเนี่ยนะครับ นี่อย่างนี้เลยป่ะเราเข้าไปดูด้านในกันว่าเป็นยังไงนะครับ แปลงนี้นะหน้ากว้างของแปลงที่ดินเนี่ยเขา เขาจะล้อมเป็นรั้วสังกะสีรั้วลวดหนามแบบนี้นะอ่าหน้ากว้างเนี่ยประมาณหกสิบสองนะครับ ซ้าย ซ้ายมือเนี่ยร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับ ส่วนด้านขวามือนะเก้าสิบห้าด้านหลังเนี่ยอยู่ประมาณห้าสิบเอ็ดเมตรนะครับ ด้านหน้าเนี่ยมันจะเฉลียงเป็นเป็นเป็นทรงเหมือนคางหมูนิดนึงนะครับ จากเสาไฟฟ้าซ้ายมือตรงนี้นะครับ วาดตาม ทางหลวง เลียบคลองชลประทานมาเนี่ยครับไปที่เสาไฟฟ้าเนี่ยมันจะเฉลียงขึ้นนะครับ ทางด้านขวา อ่าจะเป็นสี่เหลี่ยมคางหมู ส่วนข้างหน้าที่ล้อมรั้วเนี่ยมันจะมีที่เหลืออยู่นิดนึงนะครับ นี่อย่างนี้เลยเขาจะปลูก พวกสวนมะมะม่วงมะนาวอะไรพวกนี้ครับเนี่ยเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ เต็มหมดเลยนะครับไปเดี๋ยวพาไปดูด้านในกันนะครับ ว่าเป็นยังไง นี่ไอ้ที่ล้อมรั้วเนี่ยนะครับเขาล้อมรั้วเฉพาะภายในบ้านเขานะครับ เพราะว่าเขาเลี้ยงสุนัขนะครับเลี้ยงสุนัขอยู่ตรงนี้ ด้านซ้ายมือจะเป็นรั้วลวดหนามนะครับ ลงรถอยู่ตรงนี้จอดได้ประมาณสองคัน บ้านเนี่ยมันเป็นทรงโมเดิร์นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูทางขวามือก่อนนะครับ ในตัวบ้านเนี่ยนะครับ แล้วซ้ายมือเราค่อยไล่กลับมาทางนี้ นี่ก็เป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่ง บ้านหลังนี้นะครับ ประมาณสองห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวตรงนี้ เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับไป ก่อนจะเข้าไปดูนะครับ ด้านหน้าแปลงที่ดินนี่ตรงนี้เขาจะทำเป็นโรงเก็บ เครื่องไม้เครื่องมือนะครับ แล้วเขาก็ไม่ได้ทำทำไม่สำเร็จเนี่ยที่ก่ออิฐไว้เต็มหมดเลยเนี่ยเราสามารถทุบออกแล้วก็ทำเป็นอเนกประสงค์อะไรต่างๆได้โน่นเนี่ยครับเขาล้อมรั้วลวดหนามไว้ เฉพาะตัวบ้านนะ พอเลยตัวบ้านออกไปเนี่ยที่ต้นมะม่วงนะครับ ชิดกับชายอ้อยนะครับ ยังมีที่เหลืออีกนะครับเนี่ย ยังมีที่เหลือเลาะตาม ชายบ้านไปนะครับไปเดี๋ยวไปดูบ้านในบ้านก่อนนะครับ นี่เขาปลูกกระเบื้องอย่างนี้เลย นะครับ เข้ามาเนี่ยเป็นประตูสวิงบานกระจกนะครับนี่ด้านบนเนี่ยตีฝ้าเต็มฝ้าฉับเรียบนะครับพื้นสะอาดมีกระจกด้านขวาด้วยเออนะครับนี่นี่นี่ สวยสะอาดอย่างนี้เลยเดี๋ยวผมให้ดูห้องพระก่อนเขาจะทำเล่นมุมเล่นมุกอย่างนี้ด้วยนะนี่คือห้องพระหน้ามุกข้างหน้าบ้านเลยนะครับ นี่สวยสะอาดตาเลย นะครับสาธุเห็นพระครับ นี่คือ อีกซอกหนึ่งของบ้านนี่ประตู นะครับ เปิดให้ดูประตูนิดนึง ออก นี่คือห้องนอนครับเขาล็อกเข้าไม่ได้ครับ ที่ส่วนหน้าบ้านก็จะประมาณนี้ให้ดูท้ายบ้านกันครับท้ายบ้านเนี่ยจะมีห้องน้ำ อยู่หนึ่งห้อง สวยสะอาดเลยนะครับนี่ สวยสะอาดเลย อ่าเราพลิกมาตรงนี้ครับ มันก็จะเป็น ห้องที่ทะลุมาอีกห้องหนึ่ง นะครับห้องครัวอยู่ขวามือ นู่นห้องครัวอยู่ขวามือ แล้วส่วนตรงนี้คือหน้าบ้านนี่นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นซอกนิดปะเราเดินไปดูหน้าบ้านกัน
ตอนที่ยังไม่ได้
นี่เราทะลุมาหน้าบ้านแบบนี้ อย่างนี้เลยนะครับ เมื่อกี้ผมเข้าตรงนู้นนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นซอกเห็นไหมเขาเล่นเล่นมุมเยอะแยะไปหมดเลยนะครับตรงนี้ที่ผมเดินออกมาเมื่อกี้นี้เป็นห้องครัวนะครับเป็นห้องครัวแล้วก็ห้องโล่งเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในตรงนี้ครับเป็นห้องนอนอีกหนึ่งห้องส่วนด้านซ้ายมืออ่าให้ดูครบเลย นี่ครับเห็นไหมเขาจะตั้งกำแพง เพื่อปิดไม่ให้หมาออกสุนัขนะครับไม่ให้สุนัขออกนี่ด้านซ้ายมือก็จะเป็นรั้วลวดหนามและก็ของเพื่อนบ้านที่เป็นดงกล้วยนะครับน่ะออกไป ปะเข้าไปดูด้านในตรงนี้กัน เป็นห้องโล่งๆนะครับ นี่คือห้องที่สองนะครับ นี่ห้องที่สองแบบนี้เลย พอเลยมานิดนึงนี่คือห้องนอนนะครับ นี่คือห้องนอนแล้วก็จะมีห้องน้ำในตัว นะครับ ห้องนี้ก็จะไม่มีทางออกนะครับเดี๋ยวไปดูหลังบ้านกันว่าเป็นยังไงนะครับไป เดี๋ยวเราเดินไปดูสวน หลังบ้านกันครับไปเข้าช่องนี้เลย บ้านหลังนี้ ก่อกำแพงล้อมเฉพาะตัวบ้านนะครับเนี่ยทั้งหมดเลยเพราะว่าเขาเลี้ยงสุนัข เขาทำมิดชิดเลยนะครับนี่ อันนี้เขาเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดแต่ตอนนี้เขาไม่เลี้ยงแล้วนะครับ กรงนี้นะอยู่ใกล้กับต้นมะม่วง นี่ครับ นี่หลัง หลังบ้านครับเนี่ย มีต้นมะม่วงมีต้น มะนาวนะครับ อะไรพวกนี้อยู่หลังบ้านนะครับ นี่ หลังบ้านเขาจะเป็นประมาณนี้ครับนี่ นี่หลังครัว เปิดสามารถเปิดออกได้นะครับนี่ แบบนี้เลย นี่หลังบ้าน ถ้าเราหันหน้าเข้าแปลงที่ดิน อันนี้อยู่ด้านขวามือห้องนอน ห้องนอนด้านขวามือ ตรงนี้คือห้องน้ำนะครับ เปิดออกจากตรงนี้ ตรงนี้คือโซนตรงกลาง ตรงนู้นนะครับ ตรงนี้คือห้องนอน นี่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 ด้านขวามือ อันนี้ครับ เนี่ยด้านขวามือ เนี่ยก็ประมาณนี้ครับ ส่วนตัวบ้านปะเราไปดูสวนหลังบ้านกันครับ หลังบ้านเนี่ย ท้ายบ้านเลยก็ได้ว่าได้ ส่วนใหญ่จะเป็นมะม่วงอะครับ มะม่วงส้มโอ อย่างเงี้ยครับ เขาให้ลูกหมดแล้วนะ มีเยอะมากเลยนะครับ เนี่ย เนี่ยทิวทั้งหมดเลย ที่เห็นเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับ นู่นไปชิดกับ ดงอ้อยของเพื่อนบ้านนู่นนู่นนู่นนะครับ นี่ ส่วนตัวบ้านก็จะประมาณนี้นะครับ เขาล้อมรั้วให้หมดเลยครับ นี่ เดี๋ยวผมจะให้ดูตรงนี้ นะครับ เนี่ย เขาก่อกำแพง ล้อมตัวบ้านไว้นะครับ ทั้งหมดเลยไปชิดทางด้านนู้นถ้าเราหันหน้าก็ที่ดินน่ะเนี่ยด้านซ้ายมือส่วนด้านนี้มันจะเป็นที่เหลือ ยาวไปยันข้างหน้าเลยครับ จะเป็นสวนทั้งหมดเลยแล้วก็เลาะตาม ไร่ของเพื่อนบ้านมาทั้งหมดเลย นี่สวนเขาใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังแปลงที่ดินกันนะครับ ตรงต้นสะเดาเนี่ยครับสองต้นเนี่ยนะ ไปไปดูด้านหลังกัน ผมมาอยู่ด้านหลังแปลงที่ดินแล้วนะครับนี่ดงข้าวโพดของเพื่อนบ้านนะ ทิวขอบเขตนะครับเนี่ยถึงกอหญ้ารกๆเนี่ยครับ นี่นี่นี่ ไปถึงต้นมะพร้าวต้นนั้นนะครับตรงนี้เป็นดงกล้วยของเพื่อนบ้านนะครับนี่มีเพื่อนบ้านอยู่ตรงนี้นะครับนี่ นะครับอยู่หนึ่งหลังนี่นี่นี่อยู่ตรงนี้เลย ส่วนมองไปด้านหลังแปลงที่ดินเลยนะครับก็เป็นชุมชนหมู่บ้าน จะมีทางตรงนั้นอีกเส้นหนึ่งเห็นไฟฟ้าไหมครับเห็นเสาไฟฟ้านั่นแหละครับเป็นทางหลวงอีกเส้นหนึ่งที่ ที่ผ่านหน้าบ้านเขานะครับ นี่ครับ ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้ครับ ผมก็จบรีวิวเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ